เรามาดูลูกไม้เมล็ดของอาจารย์สำริดกันค่ะ เป็นไม้มีหูที่แปลกมากเลยค่ะ หูใหญ่ มีสีเหมือนอย่างกับหน้าใบเลยค่ะ สวยเหมือนหน้าใบเลย พื้นใบเขียวกัดขาว แล้วยังกัดชมพูอีกชั้นหนึ่ง ก้านเขียว สันนิษฐานว่ายังไม่นิ่งค่ะ เพราะว่าลูกออกมาเป็นก้านดำลาย เพื่อนๆเจอลูกไม้ที่ไหนสวยๆ ก็หาเลี้ยงมาเลี้ยงดูกันได้นะคะ